เออ
นี่นะครับ
เตรียมฟินนะฮะคอนเสิร์ตนะครับ
ทางนี้นะครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ผู้กองน้อง
ไว้ทางนี้
โอ้เสียงกล้องไหน
กล้องไหนอ่ะ
ตีกันอยู่
ถ้าเป็นพี่ยิมอยู่จะบอกว่าพี่ยิมแต่เนี่ยพี่ยิมไม่อยู่ วันนี้พี่ยิมไม่อยู่ พี่ยิมไม่อยู่
ยิ้ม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 
กลับไปละเมอ
ไปจะได้ลง
กลับไปละเมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เพลงนี้นะ
อื้อหือคล่องมาก
จ้ะ ผมว่าเราสวยจัง
เขาเรียกสวยไหม
ภาพวาดวาด
ก็ที่ที่ร้านพิเมนต้าเขาให้มา
ไปกันไหม
ไปกันเถอะ
ปลา
กลับบ้านนอนกันเถอะ
ให้เด็กๆพักผ่อน เจอกัน ไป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 